สวัสดีครับนกแดงนะครับ เรามี Switch Mode นะครับ จะเก็บไว้ตรงนี้หรือว่าไว้แถวนี้ก็ได้นะครับ Switch ตรงรุ่นนะครับ อันนี้ เปิด นะครับ ปิดคือรถเดิมนะครับรถไม่มี Switch นะครับรถ remap มาก็เป็นค่า remap เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะลองวิ่งแบบรถไม่มี Switch นะครับ แบบรถ remap มานะครับเดี๋ยวจะให้ดูควันนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิด Switch drop นะครับ เปิดมันจะ drop นะครับ อันนี้อยู่เกียร์4นะครับผมกดคันเร่งจมเลยนะครับ จมแล้วนะครับ เกียร์3นะครับ คันเร่งจมครับ ปิดเปิดได้ ขณะขับขี่นะครับ เดี๋ยวเราจะลองวิ่งดูกันใหม่นะครับ รถอืดลงหน่อยนะครับ เกียร์1นะครับ กดจมนะครับตัดนะครับแต่ควันไม่มีครับ ผมอยู่เกียร์3ผม ปิด Switch นะครับ เกียร์4ครับ เปิด drop นะครับ เสียงรถก็เปลี่ยนนะครับ โอเคครับรู้เรื่องครับขอบคุณครับ